กวป.กลุ่มวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตย
ค่ะก็กลับมาพบกันนะคะก็ปรบมือเป็นกำลังใจนะให้อาจารย์เป้าและคุณจิ๊บคณายาวนะคะตอนนี้พอดีจะถึงเวลาของสองสาวนะคะแต่ว่าขอแซงคิวนิดนึงนะคะให้อาจารย์ตุ้มขึ้นมาพูดจากับพี่น้องนะปรบมือต้อนรับอาจารย์ตุ้มค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องที่รักนะคะไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะคือเรียนให้ทราบแล้วนะคะว่าตอนนี้เปิดเทอมแล้วนะคะแล้วอาจารย์ตุ้มสอน เว้นวันเดียวค่ะคือวันจันทร์นอกนั้นสอนทุกวันและยังสอนวันเสาร์ด้วยนะคะไปลำปางวันเสาร์เสาร์เว้นเสาร์นี่ไปลำปางตลอดนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็อาจจะแบบไม่ค่อยได้มาตอนกลางคืนเลยนะคะเพราะว่าต้องเตรียมสอนให้นักศึกษาค่ะนี่เพิ่งมาจากรังสิตค่ะ
ค่ะ
สอนแล้วบอกคอร์สออนไลน์รีบมาเลยค่ะ
อ๋อค่ะ นะคะอาจารย์ขาก็นี่หาวันที่ใน เขามีโฆษกศาลนะคะเขาออกมาแล้วก็ให้ข่าวไว้นะคะว่าในวันที่13เนี่ยเขาจะพิจารณามาตรา68ละนะคะความหมายของเขาแต่ว่าในช่วงนี้เขาคงจะพิจารณากันได้ก่อนนั่นแหละก็หวังใจว่าวันที่13เนี่ยก็จะมีคำตัดสินมาเลยดีกว่า นะคะ
ค่ะ ค่ะวันที่13ก็อีกหลายวันนะคะเขาก็คงอยากจะให้เราอยู่นานๆ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าคงอาจจะรู้ว่าแบบ การอยู่ของเราเนี่ยนะคะมันก็ต้องมีกำลังใจจากพี่น้องอะนะ
ค่ะค่ะ
มาสนับสนุนหลายเรื่องนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะฟังที่เราพูดนะคะก็กรุณานะคะมาช่วยกันค่ะเราจะอยู่ได้เพราะพี่น้องนะคะเมื่อกี้อาจารย์ตุ้มเดินข้ามถนนมานะคะก็ยังมีพี่น้องบอกว่าอาจารย์ตุ้มช่วยซื้อของหน่อยเพราะว่าไม่มีใครซื้อของเลยตอนนี้นะคะก็เลยบอกเดี๋ยวใจเย็นก่อนนะคะใจเย็นก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะคือพอดี
ก็บอกเอ๊ะเขาจะพูดเรื่องมาตรา68ใช่ไหม
ทางเรา ค่ะค่ะคืออย่างนี้เดี๋ยวบอกทางพี่น้องที่ขายของกันนิดนึงคือวันในพรุ่งนี้นะคะเราจะมีการยกระดับของเราคือเราให้หนังสือยื่นหนังสือถึงที่บ้านที่อะไรทุกอย่างแล้วคุณไม่มีการแถลงการอย่างเป็นโดยวาจาอย่างที่ว่าคุณจะเอาอย่างไรอะไรยังไงเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะคุณจรัญ ภักดีธนากุลอันนั้นโดยตรงเลยนะแต่ว่าเขานี่กลับไม่มีอะไรทั้งสิ้นเราก็เลยจะมีการยกระดับในวันพรุ่งนี้นะคะก็ฝากบอกพี่น้องที่ค้าขายกันอยู่เนี่ยก็ใจเย็นๆนิดนึงเดี๋ยวเราจะเปิดตลาดนัดที่นี่เลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวจะมีตลาดนัด
ค่ะ อาจจะอาจารย์ช่วยวิเคราะห์เรื่องมาตรา68ต่อเลยกัน
ค่ะ คืออย่างนี้นะคะอยากจะบอกนิดนึงว่า นายจรัญ ภักดีธนากุลเนี่ยนะคะที่เขาไม่ได้มาโต้ตอบณตอนนี้นะคะเขาอาจจะแบบ
ค่ะ
เห็นว่าตัวเองเริ่มจะเข้าใจว่าตัวเองเป็นบุคคลสาธารณะ
อ๋อค่ะ
นะคะ จะต้องยอมรับคำติฉินนินทาได้เสมอ
ค่ะ
แล้วก็ต้องวางตัวเป็นผู้ใหญ่คือไม่ลงมาเล่นกับเรานะคะเขามองเราเป็นเด็กๆนะคะอ่อนหัดอยู่อะไรเงี้ยนะคะจุดหนึ่งแต่อาจารย์ตุ้มก็ยังมองว่าจริงๆแล้วทางศาลน่าจะทำแถลงการมาให้พี่น้องนะคะจะได้รู้ว่าทิศทางหรือว่ากระบวนการตอนนี้เนี่ยไม่ใช่พูดเฉพาะว่าจะมาพูดในวันจะมาตัดสินหรือวินิจฉัยภายในวันที่13เท่านั้นนะคะเพราะจริงๆมันก็ล่วงเลยมาจากเวลาที่ตัวเองกำหนดตั้งแต่ต้น
อืม อืม ค่ะ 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 ใช่ค่ะใช่
ทำไมมันใช้เวลาอะไรกันมากมายขนาดนั้นนะคะ ในมาตรา 68 บอกแล้วนะคะว่ามันล้มล้างสถาบันหรือเปล่าล่ะนะคะจะเปลี่ยนระบอบการปกครองหรือไม่
อืม ก็แค่นั้นเองนะคะเท่านั้นเอง
เท่านั้นเองค่ะมันมีอยู่แค่นั้นนะคะคือประเด็นอยู่ที่ว่าหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญหรือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่อะไรคือหน้าที่วินิจฉัยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นที่มีคนมากล่าวหาต่างๆเนี่ยนะคะมันผิดหรือมันชอบหรือมันไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญหรือไม่เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่มีหน้าที่นะคะจะมาชี้นำนู่นนี่นั่นไม่มีนะคะโดยเฉพาะนะคะไม่มีหน้าที่จะมาบอกว่าแก้ได้หรือไม่ได้เพราะว่า
ไม่มี ค่ะวันนั้นที่ตุ๊กได้ฟังอาจารย์ตุ้มพูดนะคะ
ค่ะ
อาจารย์ตุ้มบอกว่าเอ๊ะคุณไม่มีหน้าที่นะที่คุณมาแนะนำถ้าเกิดอย่างนั้นจะแก้ทั้งฉบับต้องไปลงประชามติมาก่อนต้องอะไรอันนั้นไม่ใช่หน้าที่ของเขา
ค่ะ มันไม่ใช่หน้าที่ค่ะหน้าที่มีอยู่ว่าพิจารณาว่า
ค่ะ
ชอบหรือไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะชัดเจนค่ะกฎหมายได้เปิดแล้วนะคะมาตรา291ให้เราสามารถจะแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะนะคะถึงแม้จะไม่อยากจะฟังนะคะคำแนะนำของเขาเขาบอกว่าแก้รายมาตราได้จำได้นะคะพี่น้องเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เราสับสนแต่ว่าการกระทำการทำงานของท่านเนี่ยมันกลับไปกลับมาหรือเปล่านะคะ
อืม
ก็อย่าง
ก็ยังแปลกใจอ่ะตุ๊กก็แปลกใจจริงๆ
คุณตุ๊กคืออย่างนี้เขาบอกว่าเขาเป็นศาลเหมือนศาลรัฐธรรมนูญของเขานี่ใช้ศาลการเมืองนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเป็นนักการเมืองไปด้วยในตัวหรือเปล่า
เอ้าถ้าเกิดอย่างนั้นนะคุณก็มาอยู่ที่ศาลไม่ได้สิคะ
ก็ใช่ไงคะ
คำว่าเป็นนักการเมืองเนี่ยนักการเมืองแหละพูดง่ายๆนะต้องอิงต้องแอบกับอะไรสักอย่างหนึ่งในใจคุณคิดนะเนาะว่าจะชอบพรรคนั้นจะรักพรรคนี้หรือจะชอบคนนั้นเกลียดคนนี้
ใช่ ค่ะ
อันนั้นคือใจคุณคิดแต่ทีนี้นะทำหน้าที่ในฐานะตุลาการเนี่ยไม่ได้เด็ดขาด
ไม่ได้ค่ะ แล้วก็อยากจะบอกนะคะเมื่อวานจันตุ้มก็ไปที่ปปชนะคะร่วมกับกลุ่ม
ค่ะ
กับวิทยุกับประชาชนอะไรนะคะเขาชื่อพออะไรสักอย่างนะคะขอโทษค่ะจำชื่อไม่ได้นะคะยังชื่นชมอยู่ส่วนหนึ่งถึงแม้ว่าในการที่จะออกมาหรือว่าเรียกเชิญเรานะคะเข้าไป
ออนไลน์ภาคี เครือค่ะ ค่ะ
ฟังนะคะการแถลงของเขาก็ตามเนี่ยยังชื่นชมว่าเขายังเปิดกว้างให้ประชาชนนะคะโดยเฉพาะแกนนำที่นำประชาชนมาชุมนุมเนี่ยนะคะ
ค่ะ อ่าอ่า อืม ค่ะ
แล้วทางปปชเองมองว่าประชาชนทำถูกต้องด้วยนะบอกว่าประชาชนมีสิทธิ์ในการมาชุมนุมแล้วก็มาถามต่างๆนานานะคะ
อืม ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะคืออย่างเรามาเนี่ยเราก็คือเราถามอ่ะถามกันมาตลอดตั้งแต่ ช่วงตั้งแต่วันแรกนะคะ23 เมษาที่เรามากันครั้งแรกนะเราทำหนังสือนะคะถามอ่ะ3 ข้อ ไม่ตอบ
ค่ะ
อะไรทั้งคือเลยมันเลยมองไงคะว่าเหมือนว่าองค์กรนี้มันเป็นอะไรอ่ะเขามองพวกเรามอง
มันไม่โปร่งใสอ่ะนะ
ทุกอย่างค่ะมันมองเหมือนว่าเขานี่เหนือรัฐธรรมนูญเขาเหนือกับทุกคนเลยอ่ะ
ค่ะ นะ
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ใช่เพราะฉะนั้นอาจารย์ตุ้มถึงอยากจะให้เห็นภาพนะปปชเขาก็เป็นองค์กรอิสระนะคะ
ค่ะ ค่ะเหมือนกัน
ถึงแม้ว่าที่มาจะไม่ถูกต้องแหละ
ค่ะถูกต้อง
ก็เช่นเดียวกับของศาลรัฐธรรมนูญนะคะเราก็รู้นะคะที่มาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจริงๆแล้วเนี่ยนะคะใครเป็นคนเลือกมาเราก็รู้อยู่นะคะเพราะฉะนั้นนะเรายังอยากจะเห็นภาพว่าปปชเองซะอีกนะคะเขายังเปิดให้ประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการรับฟังแม้แต่ว่าคำแถลงเขาเรายังมีข้อสงสัยมากมายนะคะซึ่งอาจารย์ตุ้มกับอาจารย์วรพลนะคะ
ใช่ อืม
เราก็จะทำรายการของเรานะคะในวันจันทร์และวันอังคารขอพี่น้องดูรายการที่นี่ความจริงนะคะเราจะ
อืม
เปิดโปงนะคะคำแถลงของปปช.ว่ามันมีข้อสงสัยหรือข้อกังวลของเราอย่างไรบ้างนะคะแต่ในขณะที่นะคะ ศาลรัฐธรรมนูญค่ะไม่มีการต้อนรับนะคะพี่น้องประชาชนเลยนะคะ
ไม่ล่ะคือมันหลายอย่าง
แต่ถ้าอีกกลุ่มหนึ่งมาไง
อ่ะเออใช่ใช่เขาเปิดเลยเขาเปิดแล้วก็รับอะไรนะดอกไม้มาบอกว่ามาให้กำลังใจแต่แล้วนี่คือเรามาทวงถามในฐานะของประชาชนนะคะว่าจะอย่างไรอะไรคือแถลงการบอกกล่าวเรามาเราจะรู้
อีกกลุ่มหนึ่งมาเป็นไงอ่ะ ใช่ ใช่
นะว่าเราควรจะต้องอย่างไรเฝ้ารอกันอย่างไรเป็นอย่างไรนะคือเราก็ไม่ได้มาก้าวก่ายแต่ว่าสิทธิของประชาชนเนี่ยเราก็แสดงออกตามรัฐธรรมนูญถูกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะคือต้องไม่มองว่าประชาชนเป็นศัตรูไงนะคะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมองว่าประชาชนเป็นศัตรูคุณก็ปิดกั้นเราใช่ไหมคะแต่อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งมา ให้ดอกไม้นะคะให้กำลังใจ
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่เข้าใจให้กำลังใจเรื่องอะไรในเมื่อคนที่ให้กำลังใจไม่รู้หรือเปล่าว่ากฎหมายเขาเขียนว่าศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่อะไรนะคะ
ก็ยังแปลกใจอยู่นะคะ
นะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่คุณปฏิบัติคุณก็เลือกปฏิบัติ
ถูกต้องเลยค่ะ
นะคนที่นั่งอยู่ตรงนี้จะต้องมีความเป็นกลางใจเที่ยงธรรมใจรักประชาชน
ถูกค่ะ
ใครมาก็ตามจะด่าจะว่าคุณก็ตามคุณต้องเปิดกว้าง
ไม่อะอีกอย่างเขาจะมองนี้หรือเปล่าเพราะเขามองว่าตัวเขาเนี่ยเปรียบเหมือนเป็นศาลเอาความหมายนะคะคือศาลต่างๆ ในทางปกครองของเราเนี่ย
ศาลยุติธรรมค่ะ
ศาลยุติธรรมต่างๆเนี่ยคือเราไม่สามารถไปก้าวร่วงได้เพราะเราจะละเมิดอำนาจของศาลถูกไหมคะแต่ตรงนี้ในสายตาของประชาชนเพราะนี่คือองค์กรอิสระ
ใช่ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
เราไม่ได้มองว่าคุณคือคุณจะกินตำแหน่งอะไรมาก็แล้วแต่เขาอาจจะติดภาพตรงนี้หรือเปล่าอาจารย์
ติดภาพเคยเป็นผู้พิพากษาใช่
นะว่าเคยเป็นน่ะเคยอะไรอย่างนี้เธอต้องมา
เคยเป็นผู้พิพากษาศาลยุติธรรม
ใช่ไหมคะเธอต้องมาอันนี้กับฉันไม่ได้อะไรกับฉันไม่ได้มันไม่ใช่นะคะ
ใช่ใช่ คือเมื่อคุณได้ลาออกจากตำแหน่งนะคะผู้พิพากษาศาลยุติธรรมแล้วคุณจะต้องรู้ค่ะว่าบทบาทหน้าที่คุณได้เปลี่ยนไปด้วยนะคะหน้าที่มีเฉพาะกฎหมายรัฐธรรมนูญเท่านั้น
ค่ะ อ่าฮะ ใช่ค่ะ
ฉบับเดียวที่คุณทำ
ฮะ
แล้วจริงๆกฎหมายลูกคุณที่เกิดขึ้นมาก็ยังไม่ชัดเจนนะกฎหมายลูกอ่ะ
ก็เห็นก็แม่เขายังเขียนนะในกฎหมายลูกที่ตุ๊กพอทราบมา
ค่ะ
ก็จะไปอยู่บอกว่าต่อไปนี้ประชาชนจะมาอะไรจะมาละเมิดอำนาจของเขาจะถือว่าเขาเป็นศาลอย่างหนึ่งเนี่ย
ไม่ เขาไม่มีสิทธิ์เขียนกฎหมายเพื่อตัวเองค่ะที่สำคัญนะการจะผ่านกฎหมายอะไรก็ตามมันต้องผ่านรัฐสภานะคะ
อ่า อ่า ค่ะ
แล้วคนทำจะต้องเป็นรัฐสภาทำไม่ใช่เขานะคะคือเขาไม่มีสิทธิ์มาเขียนกฎหมายอ่ะนะคะ
นั่นน่ะสิ ค่ะ เลยตุ๊ก
ตามหลักการนะหลักการไม่มีค่ะหลักวิชาการไม่มี
ไม่แล้วตุ๊กพยายามจะชี้บอกเขาด้วยนะคะว่าต่อไปเนี้ยพวกคุณทั้งหมดเนี่ยนะ9 คนหรือจะ9 ตัว 9อะไรที่พี่น้องเราเรียกเนี่ยนะคะคือเป็นบุคคลสาธารณะแล้วนะคะเพราะคุณมันในเมื่อมันเป็นของด้านการเมืองแล้วคุณอิงคุณแอบคนที่เห็นชัดๆเนี่ยนะสามารถที่จะพูดได้แล้วก็สามารถที่จะรับฟังได้ทั้งคำวิพากษ์วิจารณ์คำชม
ใช่ ค่ะ
ทุกอย่างต้องรับได้หมด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือต้องใจกว้างนะคะแล้วก็ต้องเข้าใจว่าประชาชนเขามีข้อกังขาจริงๆงั้นเขาไม่มานะทั้งฝนตกแดดออกนะคะหลายคนก็คงจะแบบเป็นหวัดกันนะคะ
อ่า ค่ะ
ได้ยินเสียงก็เสียงกันเครือๆกันแล้วนะคะเนี่ย
เนี่ยตุ๊กก็จะแย่แล้วค่ะ
ประชาชนเขามาเนี่ยเพราะเขาสงสัย
ค่ะ
ในพฤติกรรมที่ค่อนข้างจะดูเหมือนว่า มีความไม่โปร่งใสมีเจตจำนงคือมีธงเหมือนจะล้มล้างรัฐบาลเองหรือเปล่า
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
นะคะ
คือมันคลางแคลงใจมาตั้งแต่ที่เขาตอนนั้นที่ก้าวล่วงเข้ามา สั่งให้วุฒิสภาเนี่ยชะลอในการโหวตวาระสามตรงนั้นนะคะมีความรู้สึกแล้วล่ะค่ะว่าทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยคุณตัดสินอะไรยังไงเนี่ยเรายังบอกว่าพยายามมองว่าเป็นในแง่ของกฎหมายและยิ่งมีคลิปของคุณออกมาพูดเองแล้วมาตัดสินอย่างนี้เองคือมันมีความรู้สึกเราก็คลางแคลงใจกับทางพรรคเพื่อไทยนะคะหรือว่ารัฐบาลหรือว่าสภาสสทั้งหลายเนี่ยคลางแคลงใจว่าทำไมไม่สู้
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นอำนาจของคุณ
ค่ะค่ะ
นะพอเนี่ยถึงณขณะเนี้ยนะเขาสู้ขึ้นมาแล้วเนี่ยคือได้ใจประชาชนด้วย
ค่ะ คือ ใช่คือนอกจากนี้นะคะคือตัวศาลรัฐธรรมนูญเองนะคะคือเมื่อก่อนเนี้ยที่ตัดสินอะไรมาพวกเราก็ดูเหมือนจะยอมไปเพราะพวกเรายังรู้มีความเข้าใจ
ค่ะ ว่าเป็นศาล
ว่าเขายังมีความเป็นธรรม
อ่า ค่ะ
คือเรามองภาพบวกมาตลอดไงแต่พอมันทำซ้ำซากนะคะในคำวินิจฉัยที่โดยเฉพาะตัวเองออกมาบอกเองว่าผิดพลาด
ใช่ค่ะใช่ ถูกต้องลุกลี้ลุกลนอะไรอย่างเนี้ย
นะคะทำให้ประชาชนช็อกเลย ช็อกมากๆ
ค่ะเกยตุ๊กเลยบอกว่าอย่างสมมติว่าอย่างกรณีเขาจะออกกฎหมายลูกเห็นบอกว่าจริงๆต้อง
ช็อกแล้วแก้ไขยังไงคะคือตัวเองตัดสินผิดพลาดเนี่ยมีความรับผิดชอบอย่างไร
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเมื่อทำผิดแล้วทำไมไม่ลาออก
ค่ะ
คือจะอยู่ไม่ได้หรอกเพราะท่านแบบถือว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดใช่ไหมเป็นคนชี้ขาดนู่นนี่อะไรนะคะโดยเฉพาะคุณยุบพรรคไปตั้งกี่ครั้งนะคะ
ถูกค่ะ ค่ะ
แต่คุณก็ยังนั่งยืดอยู่นะคะมันถูกต้องหรือเปล่าหลักจริยธรรมหรือจรรยาบรรณประจำตัวเนี่ยมีอยู่ตรงไหนนะคะเพราะนั้นสิ่งที่เราเรียกร้องตรงนี้นะคะ
อืม ใช่ค่ะ
ถึงแม้จะบอกว่ามันถึงวันที่13ใช่ไหมคุณตุ๊ก
ค่ะ13ค่ะ
13นี่เราก็หวังแล้วกันนะคะว่าคุณจะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจแล้วก็ฟังประชาชนบ้างนะคะกรุณาค่ะฟังเสียงประชาชนนะคะว่ามุมมองประชาชนเนี่ยแม้นะคะประชาชนบางครั้งพูดได้ไม่ชัดเจนว่ามีกฎหมายนั้นนี้รองรับนะแต่ความถูกต้องมันไม่จำเป็นต้องอาศัยกฎหมาย
อ่า ถูกต้องค่ะ
เพราะกฎหมายที่รวบรวมมาเลยนะคะเรียบเรียงและเขียนขึ้นมาเนี่ยก็จากความถูกต้องนี่แหละนะคะแต่คนเขียนเก่งไงเขียนเป็นก็มาเขียนเป็นกฎหมายขึ้นจากแนวคิดของความถูกต้องนะคะอันนี้ง่ายๆหลักง่ายๆค่ะเพราะนั้นนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันที่13เนี่ยนะคะจริงๆไม่เห็นต้องยื้อให้มันยาวขนาดนั้นเลย
ถ้าถึงว่าเรายังบอกอ่ะ
มันมีอะไรในใจคุณหรือเปล่านะคะ
นั่นน่ะสิ
พี่น้องแต่ตุ้มอยากให้ดูให้ดีนะคะเพราะว่าจันตุ้มบอกแล้วว่าเกมการเมืองมันเหมือนจิ๊กซอว์ไง
ค่ะ
จิ๊กซอว์ที่ได้มอบแบ่งนะคะแบ่งการทำงานกันของคนแต่ละกลุ่ม
ค่ะ
เราเห็นหน้ากากขาววันนี้เมื่อวานแต่เมื่อวานนะไปล้อมทำเนียบรัฐบาล
หน้ากากขาวเนี่ยนะอ้าวโห
หน้ากากขาวค่ะ หน้ากากขาวนี่เขาต่อต้านเผด็จการนะเฟย
เออ
นะคะต่อต้านเผด็จการแล้วเขาไม่ต้องการเผด็จการนะคะแต่ปรากฏว่าหน้ากากขาวไปล้อมทำเนียบรัฐบาลแล้วก็ไม่ต้องการนายกยิ่งลักษณ์ทั้งที่นายกยิ่งลักษณ์ท่านมาจากประชาชนคือมาจากประชาธิปไตยที่ถูกต้องเลยนะคะแต่ไม่ต้องการน่ะ
ค่ะ เออ
แล้วเราดูคนที่ภายใต้หน้ากากมันก็ไอ้พวกหน้าเดิมหมดเลยอ่ะ
อ้าวใช่ค่ะก็ยังมีการพูดบอกลองถอดออกมาซะในหนึ่งในนั้นน่าจะเป็น
ถอดหน้ามาเลย
น่าจะเป็นนาย ในหมออะไรก็ไม่รู้
ค่ะใช่ใช่
<laughs> นะจะต้องมีอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะแต่เราก็ยังบอกว่ามันเกิดการเนี่ยว่าคือเจตนารมณ์ของกลุ่มเนี้ยที่ออกมาคือบางครั้งตุ๊กสงสารเด็กๆนะคะที่
ไม่รู้เรื่อง
คือ ค่ะเขาแห่ตามกันนะเหมือนว่าเป็นอะไรนะ
แฟชั่น
แฟชั่น
นึกว่าเท่
นะ แล้วคือเขาแจกอ่ะแจกหน้ากากให้คุณอะไรให้คุณคุณไม่รู้หรอกว่าที่มาคืออะไรประวัติเป็นอย่างไรถูกไหมคะอาจารย์
เพราะต้องไม่ลืมค่ะเขาเป็นคนบอกเองว่าเดี๋ยวหน้ากากขาวจะเยอะทั้งกรุงเทพเลยเขาก็ไปทำไงคะทำแล้วก็แจกเราเราก็เอานะแต่เราจะมาพ่นสีใหม่นะคะเป็นสีแดง
อ่า อืม ใช่ค่ะ อ่าฮะ อ่า
ยังไงก็ตามค่ะคือสิ่งที่ทำเนี่ยถ้าเราลองคิดทบทวนนะคะ
ถูกค่ะ
มันจะเป็นแพทเทิร์นหรือรูปแบบเดิม
อ่า
ซ้ำไปซ้ำมาในการที่จะบ่อนทำลายรัฐบาลนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องเสื้อแดงนะคะเรามาอยู่ตรงวันนี้นะคะอาจารย์ตุ้มก็ได้พูดทางทีวีไปนะคะว่าเราต้องออกมาค่ะออกมาช่วยกันนะคะร่วมมือร่วมใจเพราะพลังประชาชนเท่านั้นค่ะที่เขาเกรงกลัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่ามีคนติงว่าเอ๊ะเขากลัวพลังประชาชนอาจารย์ตุ้มแล้วทำไมเขาฆ่าเราล่ะนะคะ
<laughs>
ก็จะบอกว่านะคะ
ฮะ
ไอ้ฆ่ามันคนละเรื่องกันนะคือเขากลัวมากที่เขายังไม่กล้าฆ่าตอนนี้เพราะยังกลัวอยู่นะคะ
ค่ะ จ้า ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่คนเราน้อยนะคะเมื่อนั้นแหละค่ะเขาก็จะคิดเผด็จศึกนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเขาวางทุกอย่างพร้อมแล้วแล้วมีคนบอกอาจารย์ตุ้มเลยว่าการรัฐประหารที่เขาเตรียมไว้นะคะเขาพร้อมมา2 เดือนแล้วนะพี่น้อง
อืม
นะคะเขาพร้อมมา2
โอ้
เดือนแล้วเขารอให้มีเหตุวุ่นวายนะคะซึ่งอาจารย์ตุ้มเน้นนะคะพี่น้องที่อยู่ที่นี่นะคะบริเวณศาลรัฐธรรมนูญนี่เป็นบริเวณที่เราสามารถจะใช้สิทธิ์ของเราได้นะคะโดยอิสระปราศจากอาวุธและสงบนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ทำตามกติกานะคะเราอย่าทำให้เกิดความวุ่นวายใครมาอะไรเนี่ยพี่น้องอยู่เฉยอย่ายุ่งด้วยนะคะเรียกตำรวจมาหรือยามเยิมที่เฝ้าบริเวณนี้ไม่ใช่การ์ดของเรานะเพราะเขาจะหาว่าเราเข้าข้างกันเองนะคะเรียกคนกลางที่เป็นตำรวจมาแล้วก็ให้เขาจัดการเอาจับตัวไปเลยไม่เกี่ยวกับเรานะคะเพราะว่าเขาต้องการจะทำให้เกิดความวุ่นวายแล้ววุ่นวายเสร็จจะให้ตำรวจจัดการแล้วเขาจะทำให้ตำรวจได้จัดการไม่ได้พอตำรวจจัดการไม่ได้แน่นอนค่ะทหารจะออกมาแล้วก็จะยึดอำนาจเหมือนเดิมค่ะอีหลอบเดิม8
ค่ะ ค่ะ ถูกต้อง
แผนมันจะกลับมาแบบเดิมนะคะพี่น้องเราเจอกันมาเยอะนะคะที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 49 นะคะมันซ้ำซากมันซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะเปลี่ยนตัวละครบ้างนะคะเปลี่ยนคนที่แสดง